ครับ
ค่ะ
อันนี้จอบหมุนนี่ซื้อมาแต่มากับรถเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ มันจะเป็นชุด
อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหก
มาให้เลยค่ะ
อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหก อี ความกว้างน่ะอยู่ที่เมตรหกสิบสี่เนาะ
ก็บ่ค่อยรู้ดอกค่ะ เพิ่นซื้อมาพี่ก็ใช้อย่างเดียวค่ะ
<laughs> โอ้ครับ
ค่ะ
นี่ผู้หญิงขับรถไถครับนี่ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่นี่
อ่า สี่สิบสองค่ะ
สี่สองปีเนาะโอ้ขับรถไถนี่ขับเก่งไปนี่ก็ถือว่าพ่อพ่อ
ค่ะ ค่ะทำ ทำมาหลายปีแล้วค่ะ
ขับหลายปีแล้ว
ค่ะ
จักปีขับรถไถมานี่
เฮ็ดมานี่ก็ประมาณสองสามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วโอ้ไถหุ้นไถเองดันดันเองพร้อม
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนตาเพิ่นเป็น อ่า คนเฮ็ด
โอ
บัดนี้เพิ่น้เสียค่ะ
อ๋อพี่ก็เลยได้เฮ็ด
ค่ะ ให้ ให้เขาเจ้าเฮ็ดนาให้ เขาเจ้าก็เบิ่งนาเราบ่คักจั่งซี้นะคะ
แม่นถึงเฮามีรถนำเฮาก็เฮ็ดเองครับพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
แม่นเขาเจ้า ค่ะ เขาเจ้าบ่มีทุน
ครับ
มันต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังหลายเนาะ
ครับ
ข้าวก็บ่ได้ตามที่ อ่า เราเคยได้จั่งซี้นะคะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเองนำ รัฐบาลเพิ่นก็ช่วยปุ๋ยช่วยหยังมาเนาะก็พออยู่ได้ชาวนา
ครับ พี่ชื่ออะไรครับนี่
พิสมัย สุวรรณสารค่ะ
โอ้ขับรถไถเอง
ค่ะ
ว่านเขาเอง
ค่ะ
<laughs> ว่านกับแม่สองคนบ่วันนี้นะ
ค่ะ
โอ้โอเคครับเอาปั้นให้ผมบ้างนะ <laughs> เอาครับมาดูผู้หญิงครับขับรถไถพี่สมัยเนาะ
พิสมัยค่ะ
พี่สมัยครับอายุสี่สองปีครับพี่น้องโอ้ขับรถไถครับพี่น้องเอาคือสตาร์ทมาติด <laughs> โอ้มาครับพี่น้อง
ซักปุ๋ยก่อน
<laughs> มาดูผู้หญิงขับรถไถครับนี่ปั่นจอบหมุนด้วยโรตารี่ครับนี่หน้าดินแห้งครับพี่น้องโอ้เพียงหลายครับพี่น้องเอาผานาขึ้นนะพี่ครับผานาผานาผาหน้าผาหน้าผานาพี่พี่พิสมัยผาหน้ายกขึ้นหน่อยผาหน้าผาหน้าโอ้ย <laughs> เอาเรื่องมาไปยังครับเอาไหมครับเอาไหมโอ้ยมาครับ <laughs> เมื่อกี้แกลืมมาผ่านหน้าขึ้นครับพี่น้องมาดูครับมาดูรถไถแท็กเตอร์ครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดครับพี่น้องปั่นนาดินแห้งครับพี่น้องปั่นกบข้าวครับพี่น้องหว่านข้าวแม่เป็นคนหว่านครับพี่น้องลูกสาวเป็นคนปั่นครับโอ้นานๆทีได้เห็นนะครับแบบนี้หาดูยากครับผู้หญิงขับรถไถนี่ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะครับขับแต่ก่อนอ่าพ่อพี่เขาเป็นคนขับนะครับทีนี้พ่อก็เสียครับลูกสาวก็เลยขับแทนเลยครับพี่น้องขับมาได้สามปีแล้วครับพี่น้อง โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นเยอะครับ สิบแปดไร่ครับ แต่ก่อนให้คนทำครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ตัวเองทำเองครับพี่น้อง มีรถไถด้วยครับ ผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีนะครับนี่ขับรถไถครับพี่น้อง ปั่นข้าวครับพี่น้อง ปั่นดินหว่านข้าวครับพี่น้อง แถวนี้ก็น่าจะใส่ข้าวกอขอนะครับเป็นกอขอหก นะครับเห็นสอบข้าวไหมครับอันนั้นเป็นแม่ครับนี่ ทำการหว่านข้าวหว่านปุ๋ยไปด้วยกันครับ รอบสุดท้ายครับพี่น้อง พี่แกก็จะปั่นเสร็จแล้วครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยครับพี่น้องบ่าวบอมคนมักรถครับ มาดูครับพี่น้องผู้หญิงขับรถไถครับนี่ โอ้ อีกรอบนึง เรียบร้อยครับเรียบร้อยรอบสุดท้าย ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับพี่น้องบ่าวบอมคนมักรถครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ